หนูไว้หนูไว้รอบนี้ โอ้ ชุมเฮาก็ว่าสิพากันไปย่ามบักขี้ข้าน แต่ว่าบักไปนะบักขี้ข้าน
ไปในขี้ขานเนี่ย
เออ ผู้ไปนั่นขี้ข้าน ครับทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ที่กำลังติดตามรับชมมื้อนี้ บ่าวบอลก็สิได้พาทุกคนไปหาลัดแรง ถือว่า ขึ้นมาพูดเลยได้ทุกคนเลยคลิปนี้ก็จะได้ไปกับเบาไก่ เดี๋ยวสิพาเบาไก่ไป ไปหาโคกมาให้ใหม่อีก เพิ่นนะอยู่ขึ้นมาอยู่ประจำแต่ว่าบ่ค่อยฮู้ดอก ผมมาให้อยู่แถวใดหั้นนะ ฮะจังไดก็ฝากทุกคนติดตามเพจในเด้อทุกคน ผู้ที่เบิ่งแล้วหั้นนะไปติดตามเพจให้แหน่ ชื่อเพจว่าพานบอนได้ทุกคนเนี่ย <laughs> บ่ใครสิหัวแล้ว ฮะ ไปเบิ่งนำกันทุกคน อันนี้แคมป์เก่าที่เราเคยมานอนนะทุกคน แคมป์ตัวนี้ก็มานอยู่ได้ มื้อนี้ลมแห้งขนาดมื้อนี้นะ สิพาบ่ไก่ไปเฝ้ากมให้แล้วก็ค่ำๆเดี๋ยวสิพาบ่ไก่เลาะลงไปทาง พุ่นแหละทางด่านบุมบี้พุ่นนะ เพราะว่าพานแอดว่าหมูมันออกคู่มือทางนะ เมื่อวานนี้เพิ่นก็เจอแต่ว่าลัดผู้เดียวบ่ได้ มื้อนี้เดี๋ยวสิพาในพานใหญ่เพิ่นไปปราบมันซะ
หนาวมันนี่ ลบ
หนาวเลย
ล่มแบบนี้เลย
<laughs> หนาวเพิ่นละ
หนาวเข้านี่เล่นหนาว
คันมีผลนำเปียกพร้อม เข้ามาหอดกูมาให้แล้วทุกคน เห็นไก่ตัวหนึ่งกินนี่กำลังสิยิงนะแต่ว่ามันแล่นเข้าป่าก่อน เดี๋ยวหาบอลลี่ก่อนนะ มันเจอไก่ขวาเข้ามาคำๆจะน้อย มาไข่หล่นลายขนาดทุกคน สูงอยู่ทุกคน บอกให้อยู่พุ่นนะ กกให้ต้นนี้เป็นต้นใหญ่ทุกคน ลมขนาดเลย ลมแรงขนาดทุกคน นกเป่านะเข้าแล้วทุกคนนกเป่า นกเป่านะเข้าหลายขนาดนะ เด็กกไม้เด็ก เดี๋ยวถ้าเพิ่นก็ออกนะ สิมีก็ออกเข้าอยู่บ่ แรงขนาด ลมแห้งขนาดเลยทุกคน นะทุกคน ตอนนี้ลมแห้งขนาดทุกคนเลยสิได้พากันลงนะ เมื่อกี้นี้ก็ชวนเบาไก่เพิ่นแหละแต่ว่าเพิ่นว่าเดี๋ยวนั่งอีกก่อนหน่อยนึง บัดนี้คือสิเพิ่นทนบ่ไหวละไปลง เมื่อทุกคน เดี๋ยวย้ายเลาะไปก่อน เออ เฮ้ย ตาอยากนอนขนาดนั้นลมแห้งเลยทุกคน โอ้บ่ไก่อยู่พุ่นนะ ลงบ่ ลงบ่ <laughs> ลงลงลง ผมเป็นตาได้กินทุกคน ตอนเข้ามาเห็นไก่ตัวหนึ่งกำลังสิยิงแล้วก็มันแล่นออกนะ โอ้ คือว่ามันต้องมีไก่ขวาเข้ามา ก็หอกคือว่าต้องเข้ามานะบ่เข้า มันล่มโพด เลาะ เลาะต่อไปอีกทุกคนจนค่ำพุ่นแหละมื้อนี้กับบ่ไก่สองคนนะ อยู่ในกลางดงแบบนี้ลมแห้งๆเป็นตาย้านเลยทุกคน เพราะว่าย่านไม้หักนะเพราะว่าไม้หักหลายอันแล้วเด้ ตอนนี้ใกล้จะค่ำแล้วประมาณห้าโมง ย่างขึ้นโน่นได้ทุกคนเลยที่เห็นนี่ โอ้ โห พี่ลึกกะลีนี่ ฮะทุกคน ตอนนี้เฮาก็ออกมาฮอดด่านแล้วนะจน เกือบค่ำ แต่ว่าบ่ไก่สิพาไปยามบักขี้ข้านเพิ่นอีก บักขี้ข้านเพิ่นจักล้างบ่ไก่
เจ็ดแปดในละ
ประมาณเจ็ดแปดล้างเพิ่น ฮะเพื่อยามแล้วก็ อาจจะมืดพุ่นแหละทุกคนเลยเข้าไปในดงอีกบัดนี้มืดเลย ไปลุ้นเบิ่งนำกันอีกบักขี้ข้านมันสิ ทำงานอยู่บ่นะ หรือมันสิขี้ข้านซุ่มซื่อ
มีการนอนกิน อยู่บอลเก่า
ขี้ข้านบ่ได้กินสิบ่แห้ง
อยู่บอลเก่าก็ถือ
ตอนนี้ ชุมเฮาก็ว่าสิพากันไปยามบักขี้ข้าน แต่ว่าบักไปบักขี้ข้าน
ไปในขี้ขานเนี่ย
เออ ผู้ไปนั่นขี้ข้าน ก็เลยบ่ได้ไปยามฮอดบักขี้ข้านซ้ำเดี๋ยวนี้ แม่นบ่
มื่นก่อน
หนาวเลย
หรือไปยำบ่ ไกลๆเลย
เออเบิ่งก่อนเดี๋ยว นั่งเศร้าเมื่อยก่อนจนสามเทื่อเศร้าเมื่อยนะไปมื้อนี้
ยังไกลกระดอกมันเนี่ย
แม่พันใหญ่เพิ่นพาไป จนหนาวมื้อนี้ กำลังมาเข้าทุกคน ลืมมาเข้าไปไปกะ แต่ว่าของกินนี่ พระเนตรเพิ่นมาก่อนเพิ่น แกงไว้ทาแล้วเด้แกงไก่ แกงไก่ใต้ตัวเดียวนั่นแหละ อืม เบิ่งชิมมึงก็ อืม แซ่บ
เกือบไปเลยกินอีก
อืมโอ้ย
แล้ว
เอา กำลังสิเอิ้นพี่น้องมากินนำเกือบบ่ได้กิน
คะแนนเสร็จแล้วบายเนาะเรากิน
อืม
เฮานี่นะ
ได้เฮาได้แล้วคนเลิกแล้ว
อืม
จ่ายพร้อมแต่ดอก
ใครอยู่ยังอยู่นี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 ่ ไก่ตัวหนึ่งพวก เป็นได้ไปลาดแรงมานี่
เริ่มไป
อ้าวบ่ได้ไป โอ้ย
ลมก็แล้วไปเลยมันพอ
แม่นเลยไปกับบ่เป็นตานะ ชุมเฮานี่ย่างจนเมื่อยละล่าเลยบ่เจอหยังเลย
ว่าหอมดีเนาะ
คันมันเช้าลมจะเป็นตาไป พ่อไก่ตัวหนึ่งก็บ่ได้ยิงครับ
มันเฮาให้ไปพูด
เขาก็ให้เออ งามเลย เรื่องครับเลย
ไปพูดตัวมันคันเมื่อเช้าน่ะมันไม่เอาเสื้อกันต่อ
อืม
ตายแล้วก็ให้
เท่านั้นพ่อ อันนั้นบอก
หึ
พอไก่ตัวเดียว อันนี้พ่อสามตัว <coughs> ไก่นะ ตอนทางยางออกมามันอยู่ปลายใหม่เนี่ย
อืม
มันบินไปพอดี
ก็บ่เห็น
อืม
อ๋อต้นลมมา คือสิมีฝนได้ทุกคนเลย
ดาบเล่นเดิม คุมล่ม
แต่ว่าคัน คันบ่มีฝนมื้อนี้ก็แม่นว่ามื้ออื่นมื้ออื่นนี่มีฝนเล็กๆน้อยๆนะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพักผ่อนก่อนทุกคน ในเมื่อเรากินข้าวอิ่มแล้วก็ถ้าเบิ่ง สภาพอากาศนะคันมันนิ่งๆก็ ได้ออกไปเลาะกัน แจ้งแล้วพี่น้องเอ้ยแจ้งแล้วบัดนี้ จนเปื่อยหมดเพย่างกะ โอ้คุณนะ
ปวดมันล้ม
ก็โพดว่าลม
เบิดปิดมาที่ปริญญา
โอ้มักพิษมักเขือเหียยะสะซายเบิดเลย อยู่กล่องเฮากะอะ เบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ ลมมาแห้งเมื่อคืนนี่ พี่ท่านแอดก็อยู่บ่ได้และเก็บเครื่องใส่ถุงกระเป๋าเรียบร้อยเลย
บ้านละ อยู่เอาไปเลย
เออมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้ว โอ้ตัวพิลึกอันนี้ทุกคน ลมแห้งขนาดนะอยู่ต่อกับบ่เป็นตาสิได้มีแนวกิน นี่แหละคันอยู่ต่อก็สิได้กินแต่พวกแห้งๆอันนี้แหละ
เห็นไหมมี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 
จะได้บักขี้ขานได้จ้ะ
เมื่อกี้ขันทันยาน
เออ
มันจะไปใส่
มันสิไปใช้บักขี้ขานนะ
มันก็ ลายมัน
ฮะ เดี๋ยว
ใส่ละใส่ลายดังมันเลย
ให้เพิ่นกินกาแฟก่อนนะถ้ากินแล้วยังขี้ข้านนี่ก็โจ้
แล้ว
แล้วแล้วแล้วบัดนี้ โอ้ โอ้ย เป็นในนี้เฮาก็บ่อยู่แล้วหมู่เมื่อพี่น้องเอ้ย เฮ้ยสิได้เมื่อคือกันแล้วกันหมู่เมื่อกันได้ มาก็เฮ็ดได้มัน ถึกจังหวะพอดีเฮาก็ บ่มีอันพยากรณ์อากาศเฮาก็ ลมแห้งขนาด อันนี้คือกระจ้อนกระแต้แล้วเนาะ ชวนหลายอยากเป็นกระจ้อนนะซันว่าในในกงไห้เนาะ
แต่
กระแต้แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นตา
ว่า
บ่เป็นตาสแตกเลย กระแตจบเจื้อแต่เฮ็ดบ่เป็นตากินเลย
แต่
จับคนนี้แล้ว
ได้สิมัก มักใส่หยังจำดีเนาะ กระเทียมบ่จิงไข่เนาะโอ้คักเนาะ
ใหญ่มัน น้อย
งานมันแห้ง
เนี่ยเดินเลยมองเลย
เด็ก เดี๋ยวเราไปยิงเอาไก่ตัวนะ
ไป
เอาไปแล้วเราคอยเขาไปดิ้งเอาไก่นะ
ไปนะ
แต่กว่าเขาขึ้นอยู่แล้วไป
เนาะ
เอาแล้ว
ไป ไปเลย เดี๋ยวไปเลาะยำ บักขี้คานแล้วก็ เลาะขึ้นไปใส่กกให้ตัวนะ
ให้ตัวนั้น
อาหารเช้ามื้อนี้ก็เป็นข้าวจีกับ อ่า
ที่ครับ
ข้าวจีกับจี
อยู่น้ำกัน
ข้าวจีกับปิ้งปิ้งหนูเนาะ หนูอันนั้นหนูหวายได้นี่นะเหมือนหนูธรรมดาเด้อทุกคน แซ่บๆเลยได้นี่ กินข้าวแล้วก็สิได้ไปยำบักขี้คานอีก มื้อนี้นะอากาศมัน ลมมันแห้งนะก็เลย ไป หากินสายเนี่ยจังหน่อยทุกคนไปแต่เช้าก็ บ่ไหวดอก มันล่ม ขึ้นเบิ่งพยางจนขาดนั่นน่ะ โอ้ มัดจังไดก็บ่อยู่นะ เอา ส่วนผ่านแนตนี่คือสิได้เมื่อก่อนแต่เฮากับบ่ไก่นี่สิได้พยายาม กับดักแล้วก็ หาสำรวจมันก็มาให้เพราะ จุดหมายใหม่ขึ้นมารอบหน้าแม่นว่าชัวร์ๆแล้วนะ
แม่นแหละ
มื้อนี้ก็ออกไปยาม บักขี้ขานก่อนทุกคน ลมนะฮะก็เห็นแสงแดดแสงตะเวน
แสงตะเวนจ้า
จักมาดุบ่ดุนะสังเกตเบิ่งทางบ่ไกลเที่ยวมา ใส่กรงมาให้อันโตที่ เพิ่นได้ไก่อะนะจนแป้นทุกคน เพิ่นมาจอบอยู่เช้าแลงเช้าแลงคู่มือนะ ช่วงเพิ่นได้ไก่อะเด้ อันนี้มันมันล่มซื่อๆสบเพิ่นมาเผาแล้ว ใส่ฮอนแล้วบนชายนะ
เอ้า
ใส่ในโกนนี้ แม่
มันมันกินทางกระแตบกับบ่
<laughs> แม่นบ่
เออ มันได้แสนนึงนะ หมากอันนั้นก็ยังยังอยู่
เอาเลย
ใส่ตัวนี้
สองมันโดนในโกนนะ
จองดูขาปรับสตาร์เสียไปเองนะ
ในโกนนี่แหละ บ่เห็นนะ เจ้าบ่ได้มัดไว้บ่
บ่
เป็นละ
บ่ได้มัดเลย
ล้างแรกบ่เห็นนะครับทุกคน
ลำน้ำมามันเน่าไปกินเนาะ
บักขี้ขาดล้างแรกทำงานอยู่แต่ว่ามันเอาไปเลย บ่เห็น เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งอีก ล้างอื่นอีก
อันนี้รับตายใจคุณหายหมด
นี่ทุกคน หลั่นแต่บ่ถึกตัวนี้ เอ๊ะ ตัวนี้ก็หลั่นว่ะ สองหลาง หลั่นหมดสอง โอ้ตัว ถึกบ่ ทางนี้ลั่นบ่ถึกสองหลางบ่ ใช่ใช่ ตัวใหญ่ตัวน้อย
เลยเพิ่งปฏิเจาะกับกันนี่เนี่ย
เอ้า ถึกมือมัน
อืม
แต่ว่าตับไต
ดับไตใช้ปุ้งไฮ
เออเอา อืม มานแล้วมานแล้ว
แล้วนี่มา บอลนี่
นี่
ถึงตลอดนะบอล
เออ
กินหมด
โอ้ มานอีกแล้วทุกคน หนูไว้หนูไว้รอบนี้ โอ้บ่ไก่นี่มันใช้เป็นนะ ได้สามโต้เลยได้ บักขี้ขาดเนี่ยบ่ผิดหวังนะ กำลังเลาะไปยามอีกบ่ฮู้ว่ามีจากลาง บ่นกด้วยฮะ ยิ่งปะยิ่งถิ่มเนาะบ่ไก่นะ นะนก จากยังจากล้างเลยทุกคน ถืออีกแล้วบ่ฮะ หลอนแต่โบราณเฮ้ย อยู่ในจุดนี้บ่ไกลว่าเพิ่นใช้สามล้างทุกคน แต่ว่าเห็นแล้วล้างหนึ่งนะนี่ สามล้างบ่บ่ไกล
น่ะสามล้าน
สามล้างนี่โอ้กระแต เอา ใส่ถุงแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวหาเบิ่งอีกสองล้างนะ
นั่งหนึ่งใจหันเลย ได้เห็นมากันมันนะ
เห็นแต่มากระดูกแม่นบ่แม่นมันลานบ่ถือบ่
จังเลยมามึงดู
เดี๋ยวหาเลาะมึงก่อนทุกคน เพราะว่าเพิ่นใส่แล้วมันมันบ่มีเชือกมัดนะ มันน่าจะดึงไป นี่หมดแล้วบ่บัดนี้ฮะ บ่ไกล หมดแล้ว เดี๋ยวหาเลาะเบิ่งก่อนทุกคนโอ้เสียดายเด้คันบ่ได้นี่ มันดึงไปบ่ไกลบัดนี้นะ ไก่คันทุกคนไก่คัน ผ่านแอดเมื่อป้าเอาแล้ว <laughs> ฮะ ไก่คันได้ ผ่านแอดเมื่อแล้วทุกคน ผลงานเฮามื้อนี้ ผลงานบ่แม่นผลงานเฮานะ ผลงานบักขี้ข้านมื้อนี้ นี่ นี่นี่นี่ ถือว่า ผลงานบักขี้ข้านมื้อนี้ก็มันอยู่ได้ทุกคน แต่ว่านี่ก็ บ่ไกลเพิ่นบ่เอาดอกเพิ่น เพิ่นบ่อยากดอกกระแตหนูนี่ ก็ลำบากเฮาอีกแล้วนะ พุ่นโตแหงผู้เพิ่นสิเอาแต่โตแหงพุ่นละ เพิ่นขี้ข้านคั่วเหมือนหยังพี่น้องเอ้ย เนี่ยได้บ่ไกล
ฮะ
เนี่ยได้เฮาบัดนี้
เมื่อ
เมื่อบ่โยอยู่ต่อได้
บ่เมื่อนะ
เออ โยอยู่ต่อ
อ๋อตัวใส่ให้เลย แบ่งไหน
บ่บ่บ่แบ่งกะยะ
แบ่งให้ก่อน ฮะ
บ่แบ่งให้กะยะตัวนี้ฮะ
เป็นอะไร
บ่ค่อย เขาบ่มักตัวแห้งเจ้ามักตัวแห้งเอามาโลด
บ่นะ
ข้อย
สิเอาตัวเป็นน้ำ
ข้อยสิเอาตัวเปียกๆนี่ข้อยนะ อ่ะโอเคทุกคนถือว่าเมื่อเนาะ
เมื่อเมื่อเมื่อ
จะได้กะ อ่าคลิปนี้บ่บอนก็สิได้มอดไว้ซำนี้เด้อขอมขอบใจ อ่าพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมอยู่เนาะ วันนี้บ่บอนก็ลำลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคน